Hello Hello ทุกคนและนี่ก็คือ Murder Drones อี พี ที่ แปด ซึ่งเป็น อี พี จบนะครับ ที่ป๋า Reaction ช้านี่ไม่ใช่อะไรป๋าไปดูสรุปของคุณแมวมานะถามว่ารู้เรื่องขึ้นไหม นิดหนึ่งอ่ะเราไปดูดีกว่าว่าบทสรุปของ Murder Drones เนี่ยจะเป็นยังไง ไปดู อ่ะ นี่ดูเหมือนจะเป็นโลกที่คนอยู่ อู้ นูล พลังของอูซี่ใช่ไหมนะ รู้สึกว่าเรากำลังจะสู้กับซินอยู่นะทุกคนนะ ทุกคนกำลังรวมพลังต่อสู้กับซินอยู่ เด็กเนิร์ดนี่ใคร เฮ้ย อ้าว The hell เนี่ยที่เรื่องนี้มันดูรู้เรื่องยากเพราะอะไรรู้ไหม มันชอบย้อนฉากไปย้อนฉากมาย้อนฉากไปย้อนฉากมา อย่างเงี้ย มันก็เลยจะมันมันจะดูไม่ง่ายเท่าอ่า The Amazing Digital Circus นะ แล้วตัวละครมันก็คล้ายๆกันด้วยทุกคน อ้าว อะไรอ่ะ มันก็เลยจะดูยากนิดนึงนะสำหรับ Murder Drones เธออยู่ในอวกาศแล้วอูซี่ ในอวกาศเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะทุกคน เพราะว่าคลื่นเสียงเนี่ยมันต้องใช้ เอ่อ ออกซิเจนเป็นตัวกลางในการเดินทางนะครับ นี่ชื่อโนริใช่ไหม เป็นแม่ของ อูซี่ ต้องทำลายที่หัวใจของซิน เออ เอ็นเหรอ
<laughs> นักบินอวกาศ
เอ็นแม่ฉันอยู่ข้างนอกนะ
ฉันไม่รู้ว่าโอ้
อ่า
ไม่ใช่ว่านายต้องหนีหรือไง
ใช่แถมฉันยังโกรธเรื่องที่เธอทำด้วยแต่ไว้คุยทีหลังดีกว่า
<laughs> เอาแล้วแม่เขากระเด็นไปไหนแล้วเมื่อกี้ แม่เขาชื่อโนริใช่ไหม
<laughs> งั้นตายซะ
เลย เออไอไอแสงเนี่ยคืออะไรเนี่ย ตั้งแต่เมื่อกี้ละ Sin Stop อู้ ตาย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  ไม่ เผาไหม้
อ๋อนี่มันเอาเรื่องเลยนะเนี่ยอืมขอถามไว้ก่อนนะ พวกเราแบบคบกันอยู่ถูกไหม
โอ้ใช่ใช่ฉันคิดว่ามันเป็นแค่แผนซะอีกแต่แบบ
เพราะว่าฉันแบบ move on ไม่ได้ ฉันดู
ใช่
เย้
<laughs> ซิม
อีออกไปนะ ได้เวลาฆ่าดาวเคราะห์แล้ว
เป็นเด็กข้างรักสองคน ฆ่าดาวเคราะห์ นี่อะไรเจ เออ
เยี่ยม ขอบคุณค่ะบอส ดีเหมือนใหม่ เออ เจ๋งแจ๋วเลย ขอบใจ
เอ้ย
ก็ได้ จิตปล่อยวาง ได้เวลาโดดลงดาวหน้าขนลุกกับหลุม นี่
เออ
แรงโน้มถ่วง โอเค เอาอยู่ และใจเย็น และไปตายซะ
ไม่ วะเออ เดี๋ยว วีเหรอ เว้ยวียังไม่ตายทุกคน มาพร้อม Sentinel ด้วยนั่นน่ะ มาพร้อม Sentinel ด้วยโอ้วีโคตรโหดบอกแล้วยังไม่ตุย
เธอจะทรยศพวกเราเหรอ เขาเรียกมีวุฒิภาวะ
มีวุฒิภาวะบ้านเองสิโดนเตะไปดิ
กับสิ่งเนี่ยนะ
<laughs> ถึงเวลาตุยยังไอตัวน่ารำคาญ <laughs> อ้าว ลอยละลิ้ว เออ
เราควรจะออกมาไม่ใช่เหรอเจ
<laughs> เออ
เธอบอกให้เราทำงานบนดาวนี่แล้วพวกมันก็ทิ้งเรา
อ่า โตหน้านะวีมันหลอกใช้เธอถ้าฉันเคยสัญญาอะไรกับเธอไว้ ฉันก็โดนหลอกเหมือนกัน
เออ
ทั้งที่รู้ว่าหนีไม่พ้นทั้งที่ต้องตาย อยู่กับฝั่งที่ชนะมันดีกว่าเยอะ เป็นทีมเดียวกัน
โอ้แล้วถ้าฉันช่างไม่ล่ะ
อุ้ย
ไงฟิน เจอนี่
วู้ วู้ อ้าวมันยังสู้กันต่อยังคุยกันไม่รู้เรื่อง โอ้โห นี่อย่างเท่ โคตรเท่
อุ้ยตายทำหล่นแล้วจ้ะ
เด็กเวนเส้น ตอนนี้พลังของซินมัน โอ พี จัดแล้วนี่
หวัดดี อูซี ไงเอ็น จริงด้วยเธอไม่คุยกับฉันเพราะฉันแทง ใจดำเธอ เห็นเองดีกว่าพูดอยู่แล้ว
เรียกคืนสัญญา
เข้ามาสิ
ไหวไหมพี่ พี่ไหวไหมครับ
จัดให้
โอ้โหมันโคตรโกง อุ้ยตาย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ไหวไหมเนี่ยอูซี่
โอเคเธอก่อนเจ้าตูบแสนรู้ฮีขอเข้าหน่อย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 ขอ
อ้า ไม่ เอ็น โอ้มันโคตรน่ากลัวเลยอะไอซินเนี่ย ดูดิ ดูหน้ามันดิ
ข้อเสนอเป็นโมฆะนึกว่าเธอจะคิดได้ตั้งแต่จบเรื่องโลก
เฮ้ย ว่าแต่วีรอดได้ไง
ฉันไม่ต้องมีพวกแกสักตัวก็ได้
อะไร ว่าแต่เอ็นเป็นยังไงบ้างเนี่ย อ๋อ เอ็นมันสามารถงอกหัวเองได้นี่หว่า เออเออเออยังไม่ตายหรอก
เลีย เรียกคืนสัญญาณ
ดูดิทุกคน
เรียกคืนสัญญาณ เรียกคืนสัญญาณ
เขาน่าจะไปเอาดีทางการทำแอนิเมชันผีนะ
เรียกคืนสัญญาณ
ทำได้น่ากลัวมากเลยดูดิ
เรียกคืนสัญญาณ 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 เรียกคืนสัญญาณ
อะไรอ่ะ
เรียกคืนสัญญาณ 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 เรียกคืนสัญญาณ
อู้มันจะปลอด
เอ็น เอ็น นายปลอดภัยไหม เจ ฉันไม่ได้ เทสซาคือซินเธออยู่ที่นี่ เอ็น ฉันไม่รู้นายจำได้ถึงตรงไหน แต่เจหลอกพวกเรา ไม่ มันก็หลอกเจด้วย เอ็น ฉันอยากขอโทษ ฉัน ฉันควรจะพูดความจริงแต่แรก ฉันมัวแต่กลัวว่าเรื่องระหว่างเรากับนาย
พอแล้ววี
ไป
ทำให้เสร็จแล้วฉันจะปล่อยเธอกับเอ็นไป เนอะวี
ฉัน ฉันยัง
ไม่ทันแล้ววี
เฮ้ย โอ้แล้วจะชนะ จะชนะมันได้ยังไงเนี่ยเหลือเวลาอีกอีกสิบนาทีเองเนี่ย จะเอาไงกับมันดี หรือว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนจบก็ได้นะ โอ้ย ไม่
โกงกันนี่นะ ไม่เล่นกูแล้ว
ครับ อะไรนะ
ไปเลย อูซี่
มองบน
มองบน
อูซี่ไม่อยู่
ไม่อยู่อะไรล่ะ ดูสิยังอยู่เว้ย อ้า
ถอยไป ห้ามใครแตะต้องแม่หุ่นสาวสุดแซ่บนี่นอกจากฉัน
<laughs>
ดีใจนะที่เธอยังไม่ตาย น่าเบื่อและน่ารำคาญ
อืม
เรียกคืนสัญญาณ โทษที ในนี้มีแค่ฉัน ฉันว่าเรื่องงี่เง่ามันโคตรเจ๋ง และฉันเป็น อิสระ ตดมันเลยลูกแม่
แต่ตุนไปเลยลูกแม่
เค
ใครรู้จักเพลงไนท์คอบ้าง เอาละเหมือน อูซี่จะได้พลังอะไรกลับคืนมาแล้วเธอบอกว่าตัวเองเป็นอิสระนะ โอเคดูเหมือนว่าจะสู้กับซินได้แล้วล่ะถ้าได้พลังอะไรสักอย่างนี้มา โอ้มันจัด มันจัดทุกคนครับ ไอซินมันก็ยังโหดอยู่ทุกคน แค่เหมือนตอนนี้อูซี่จะสูสีเท่านั้น What ร่างปลอมหรือเปล่า อย่าหลงกลมัน เออโอ้เฟี้ยววีเฟี้ยวจัด
ไม่หลงกลแล้ว
เฟี้ยวจัดเลยวี ล่วงไปแล้ว
อ่าฉันว่าเราต้องแอบจับมือแล้วละนะ
<laughs> ดูหน้าวี โอ้ดูแอนิเมชันสิทุกคน เดี๋ยวจัดเลยตอนเนี้ย โอ้ย โอเค เก่งแค่ไหนก็แพ้รุม เก่งแค่ไหนก็แพ้รุม บอกเลย หมาเกี่ยวอะไร โอ้ย โอ้ จะโดนกี่รอบเนี่ยเอ็นเนี่ย ดับคิกเต็มหัว เดี๋ยว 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 หยุด <laughs> หยุดก่อน เพื่อนจะตายแล้ว โอ้มัวแต่มันแท็กทีมกันอยู่นั่น เออ อ่ะ โอเค อ่ะ รู้ว่าเป็นทีมเวิร์กที่ดี แต่ไม่ใช่เวลาครับพี่ เอาไงดี เรียบร้อยฮะเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยได้หัวใจมันมาแล้ว กลายเป็น black hole กลายเป็น black hole แล้วทุกคน กิน black hole นั่นเข้าไป ตายแล้วใช่ไหม เฮ้น่าจะตุยแล้ว ตั้งใจดูจัดๆนะทุกคนนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะ <laughs> อันนี้อยู่ตั้งแต่ตอนแรกเลย สรุปไม่ตุยนะ ตัวละครที่น่ารำคาญที่สุดในเรื่องไม่ตุย เอ้พ่อนางเอกก็ไม่ตุย ก็ตุยเอ๊มีคนช่วยทันน่าจะเป็นอูซี่นั่นแหละ
เออ ขอบใจ
อ้าว โนริไงพ่อ
แซบไม่เบาฮะ
<laughs> แซ่บไม่เบา ไอเซนติเนลมันยังอยู่ <laughs> เอาไงกับมันดีล่ะ
อูซี่ อูซี่
อะไร
อ้าว
ถอยไป
อะไรอ่ะ
อูซี่ เธอ
ใช่ไง ฉันเป็นตัวเอกสุดเท่
<laughs>
เอ้ยถูกคนแล้ว เฮ้ย โอ๊ย
และใช่ ฉันก็เลยรู้ว่าฝันร้ายนั่นเป็นของจริงและเราควรอยู่หลังประตูเก่านั่น
ให้มันได้อย่างนี้
และฉันอาจจะไม่ได้เกลียดที่นี่ ขนาดนั้น เย้ นั่นแฟนผมเอง ผมแอบนั่น
โอเค ทั้ง V ทั้ง N ก็มาอยู่ด้วยนะ
แถมตอนนี้ฉันทำอย่างนี้ได้
จบ มี N Credit ด้วยนะ นี่ใครอูซี่ป่ะ
เธอดูดี อืม เคยคิดจะติดโบโบไหม?